นั่ง
สวัสดีครับทุกคน
มานี่มานี่
สวัสดีครับพี่น้องครับน้องโซเฟีย
มานี่
สวัสดีค่ะ
มานี่
ลูกสาวโอ้
นั่งลง เปิดเทอมแล้ว ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมทีเนี้ย
ใช่
อืม
อาจจะ
มันจะมาอาจจะ
ว่างก็ไป
มันต้องมาอาจจะ
ว่างก็ไป
มันไม่บ้างหรอกข้าคุยแต่ผู้เบา
อืม งาน
อะไร
เนี่ยอยินนี่คุยผู้เบาจะ
อาจ
อืม
คน
คุยกับเพี้ยน
คุยกับเพี้ยน
อย่ามาเบา
เพี้ยนจริงๆ
เออ
กฎห้ามมี
ถ้ามีถ้ามีผู้เบาคือหมกกอกเลยเด้อ
นั่น
ตันแป้ง
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เพราะการใจไม่ให้มี
อืม อืม
พ่อพ่อพ่อนี่ก็
อันนี้อันนี้มันขึ้นมาเอง อันนี้พี่อายแล้วพี่ดู
เออ อ๋อ
หลักฐานเธอไม่เพียงพอ
อืม ต้องพิสูจน์
เธอคุยแล้วเธอก็ลบก็ได้
เออ
อย่ามาเอา
เออ
เธอคุยแล้วเธอก็ลบก็ได้
มือ
ไม่ทำอย่างนั้นหรอก
อืมดูตามไม่ใช่พ่วงเมื่อหลังคุยกับผู้บ่าวจัดการนี่เลย
อย่าพูด เอออืมไม่ได้ไม่ได้
ถ้ามีผู้เบา
เหรอ
เออ
ถ้าถ้าถ้ามีผู้เบาสักแกงคอ
เออ อืม
ไม่ได้ไม่ได้
บ่
เออ
อย่า
แน่แน่เออเออเออ
เรียนบ้าผมไม่อยากผมอยากเรียนแต่เรียนสาวเดี๋ยวนี้บอกอีหลี
อ้าว
อันนั้นเห็นคักเลยไม่เอา
เออ
เออคักเลยไม่เอา
คักเลย
หาเงินก่อน
ถ้าจะเอา
หนูไปเรียนนะ
เออจำไว้นะจำไว้นะคำนี้นะจำไว้นะเออจำ
แน่ นี
สัญ่ญาสัญญาสัญญาก่อนสัญญากันเลย
ไว้ สัญญานะ
อืม
สัญญาพ่อกระใจก่อนสัญญาแบบไหน
เอาไปขายกันนะพ่อ
ขายบ่ได้ลูกพอพรมาท่านเหมิดอยู่
ขายมาได้
พอพรมาท่านเหมิดอยู่
ขายต่อสองพันมาไหม
โว้ยผ่อนมาทันเบิดดูสิเอาไปเฮ็ดหยังให้ล่ะ
อ่าสวยนะสวยสวย
มานั่งเฝ้าครับตอนนี้เป็นจั่งใดโหลดได้บ่ของข้อยก็โหลดบ่ได้
ไปอยู่ที่เรา
อยู่อยู่บ้านฟังเนอะจบ
โอ้สิได้ไป ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศ
ไปทายกล้วยอันหนึ่งเลยจะไปกินเขา
สิออกไปงานจักจักโมงพุ่นบ่เขาจะออกไปพุ่นบ่
สี่โมงนะสามโมงหมดแล้ว
อ๋อ
ทายแล้วแหละแล้วไป
จักสองคลิปสามคลิปก็สิ
เบิ้งอุ้งอิงร้องแล้วก็ไป
อืมถ่ายหน้างานเนาะ
คืออุ้งอิงร้องถึงจะจบ
พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่
ปอมแปมใช่ไหมปอมแปมเอาเธอจะมีสิทธิ์เลือกได้ยังไง
ห้องแต่งตัวนะครับ โอ้ เออ
เออ
นางเอกของเรานะครับผม
เหมาะสมมากเลยของพี่ภูเบศ
ตอนนี้ เอามีมีมีสั่งแต่งหน้าเฮ็ดผมคนละคนเลยตัวนี้แหม แบบส่วนตัวเลยตัวนี้นี่ฮอดดี้เองนะครับ ทุกคนฮอดดี้มา
รับดี
มันมีหน้าที่มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ โอ้โห คิ้วแหลมปิดเลยนะ คุณนะน้องป๋อมแปม อันนี้คือเอื้อยมูด้วยครับเนี่ยอันนี้เอื้อยมู อันนี้น้อยก็มูนี่ อันนี้น้อยก็มู อันนี้ก็เอื้อยมูโอ้อันเกือบน้อยก็มู สวัสดีครับทุกคนเฮาบ่มีเฮามีหน้าที่เฮายังต้องมาหาเก็บภาพบรรยากาศลูกเต้านี่นางเอกผู้หนึ่งครับสวัสดีครับบ้านปั่นปั่นอีหลีล่ะเฮ็ดผมแล้วครับเพียผู้หนึ่งอะเพียเพียผู้หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แต่ละคนแต่ละคนถ่ายแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ไปตัวพูดอะนางเอกนางเอกนางเอกหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
คุณปอวันนี้จะแจก
สะอ่อนคุณน้องฟิล์มน้องฟิล์มน้องฟิล์ม
ปอ วันนี้จะแจกเสื้อเด็กน้อยนะวันนี้
โอ้ยแจกเสร็จอีกแล้วหรือว่าแจกอะไรอยู่
แจกเงินนะบ่วะ
อันผู้บ่าวนะไปใส่ผู้บ่าวหมอลำหน่อยไปใส่
มึงมึงไม่เงียบปออ้ายเจ้ามึงไม่เงียบปอไปนั่งเฝ้าเขาเงียบปอโอ้ได้เนาะเบียร์เบียร์อย่าเข้ามาละมันเต็มแล้วออกไปไป
ไป
พูดอะ
โอ้ยไหนคนลองแล้ว โอเคผมพี่ที่คูเวตวันนี้ขอเต็มเต็ม
มู
เออ
เอ้าป๋อมแปมร้องม่วนๆหม้องใดครู
ทุกหม่องเลย
มันยืนขี้
เดี๋ยวถามมาอีกสิผมพิธีโคเวต
ให้เขาลองให้ฟังสิขอ
ไม่ไม่มีมีคนร้องแล้วใช่ไหมผมพิธีโคเวตเออ
ป๋อมแปมร้องม่วนๆหม้องใด
ทุกหม่องเลย
เจ้าก็เจ้าก็ว่า
มาฟังท่อนประหารเร็วๆร้องเร็วๆขอเถอะ
บ่ท่อนประหารล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาจะสิไป
อุ๊ยมันจิบว่าแล้ว
เรียกว่าว่าเถอะมันนะก็กับมองนี่ละโอ้
แค่จันบาเด็
น้องเบียร์เออกระยำแล้ว
วันนั้นคอนเทนต์เลยบนรถตู้
ยาสวัสดีครับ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 
ต้องถามแกล้งเขานี่เขานอนกันสามสี่คนต้องถามแกล้งเขานี่
ฮะก็นั่นเด่นนั่งโคโมอยู่นั่น
อืม
สิมาเขินหยังเจ้าของเฒ่าบ่แห้งล่ะมันสิมาเป็นแต่ให้เขินเด็กน้อยอยู่ติเฒ่าบ่แห้งล่ะแหม
อายแล้วบนเถาสัมพยกันใช่ได้อล่ะ
มื้อนี้เดี๋ยวมันก็เจอ เนี่ยเป็นไดเฮา
แต่งตัวแล้วอุ้ยรอกว่าหนาผู้ตัวนี้เนาะ
เออ เอาแล้ว
เมื่อคืนเว้าเรื่องหยังก่อนนะอันสังทองร้องเรียนรจนาติแต่ว่าเขาร้องมาเป็นอันลีลาวดีเนาะโอ้แต่อยากหัวจน
แม่น แม่นคนละอัน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอายคนนิดหน่อยอายคนนิดหน่อยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกไอ้เฒ่าก็รออยู่เห็นว่าก็ได้เนาะตีนกาหลายซื่อๆแต่หลานนี่บ่ทันเฒ่าอยู่ตีนกาหลาหลายๆเด้แต่กี้นี่เป็นเป็นขีดหนึงอยู่นี่เลยเด้ไอ้
บ่เรื่องเฒ่า เออ
ใครแน่แต่หูจักโบท็อกเร็วฉีดไว้ก็เลยหาย
คลินิกบ่คลินิกบ่
แม่นแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่คลินิกแหม
บ่
มันเป็นขีดหนึงเลยเด้ไอ้เป็นขีดหนึง
สัตวบาลอิหยังนั่น
อุ้ยเป็นตาสามตาเลยเถินตาที่สามเลยเด้อีหลีหนูบ่ทันเฒ่าแต่ว่าหนูเป็นตีนกาแหมหนูหยีหน้าดูแต่ก็มันหอนเวลาตัดอ้อยแหม
อยากกินหยังบ่นี่เด้อหมากใหม่อิหยังนี่เพิ่นเอามาให้เด็กหน่อยอ่าไม่รู้เนี่ยไปแล้วฟิล์มขึ้นแล้วเร็วแต่ฟิล์มมาก่อนหมู่มากับผู้ใดอยู่แน่มาจักคน
มาครับ ไอ้ลุยกับเอิญ
ผู้ใส่ลุยจอดรถไว้ไส
อยู่รถ
อ๋อ
น้องอ้วนโจทย์ง่ายอ้ายเฮาโจทย์ยาก
ข้าวเดียวกันแล้ว
แต่สามชั่วโมง
เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดครับผม ไปแล้ว เนี่ย
นี่เอ๊ะคิดถึงเพื่อนๆทำไม
อันนี้เอื้อยเอื้อยน้องฟิล์มนะครับนี่พี่น้องครับเสียวขาวนี่เนี่ยเอื้อยเอื้อยน้องฟิล์มเป็นพี่สาวแท้ๆเด้
ไม่ได้แกล้งเด็ก
เอื้อยน้องฟิล์มคือกันบ่
ต้องกินบ่กินบ่
แม่นเอื้อยแท้ๆเด้
เอื่อยเอื่อย
แม่นครับเอื้อยน้องฟิล์มน้องเอิญนะครับอันนี้น้องเอิญ
เอิญน้องเอิญน้องกิน
น้องเอิญน้องฟิล์มนะครับเป็นพี่น้องกันแต่ร้องเพลงคือกันเลยแต่ว่าเพิ่นนี่บ่ได้มาหลังจากนี่ร้องเพลงอยู่น้ำร้านเหล้าร้านอาหาร
ๆอันนี้ก็ใส่ชุดนี้เลยเนี่ยไม่แต่งหน้าเลยเหรอ
ถ้าร้องเพลงทั้งทั้งอ้ายทั้งน้องร้องเพลงรถน้ำรถแห่น้ำหยังหั่นล่ะ
แต่ว่าถ้าลองในนั้นเราก็จะได้หลายสไตล์กว่าหลายแต่ว่ามันก็หมอลำก็สิติดแต่หมอลำสามซ่า
แม่นแม่น แม่น ฟิล์มอยากมากับหมอลำ
หมอลำจ้า อ๋อ
แต่เอื้อยมักร้องนำร้านเหล้านำอั่นรถแห่นำหยัง
จ้าแล้วแต่คนมักเนาะอ้ายเพื่อน
ไปคนละแนวคนละสไตล์
นี่น้องนี่ก็หน้าตาดีเด้
น้องซื่อๆน้องก้อง
หัวใจสั่นเลยเห็นน้องเนาะ
เออจะหัวใจสั่นครับตายไปหาหมอเด้อก็สิหัวใจสั่นคือไปตรวจสุขภาพเจ้าของเด้อ
ไอ้วันดี หนูเห็นคนรอคนหัวใจสั่น
คัน หัวใจสั่นเส้นเลือดอุดตันนี่อุดตัน
แม่ตาย
ไขมันอุดตันเส้นเลือดตัวนั้นต้องไปหาหมออู้พี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็คือกำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับ ผมกำลังเตรียมตัวนะครับทุกคนบางคนก็ไปเปลี่ยนชุดอันนี้มาอีกแล้วโอ้ยนึกว่าเสียไปใส่ไอ้ซ่อมหาอยู่หันคือบ่เห็นหน้าตำรวจ
มาซ่าครับ
เต้ไปเขาไปนั่งอยู่ข้างในมันจังเย็น
ไออันนี้น้องก็คือหยังนี่ไอ
โก้ครับ
น้องโก้น้องโก้
ฮะ น้องโก้
แม่นครับน้องโก้ เพิ่นเป็นอ้ายเจ้า
ไอบอก
แม่น
พี่โก้พี่โก้
เออ เจ้าหันหน้าเฒ่าก็เพิ่นซื่อเด้อเดี๋ยวนี้
ไอฮอดดีไป
เออ
ขาข่อยคักแท้ข่อยก็อยากเป็นน้องเนาะฮะ
ตีนกาขึ้นแล้ว
บ่เป็นหยังข่อยมักคนกัดตัว
เฮ้ย นะ
ข่อยม่วนข่อยรู้สึกว่าข่อยถือกัดแล้วมันข่อยได้รับพร
เดี๋ยวเราจบคลิปเราไปนู่นเลยนะ ไปสนามโรงเรียนเลยไหม
ได้ครับ แต่ว่าเราจะไปถ่ายใครไม่มีใครนะอยู่ตรงนั้น
ไปไปยังอ่ะ
ไม่ใช่ว่าการใช้เก็บไปแล้วบอก
ยัง ยัง
อยากกินทุเรียนแต่ว่า
เอาไปกินเจียวฮ้อนเหรอ
แมนแมนเอาไปข้อมูลเอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ไอ้ที่ใส่แว่นตาดำ